สวัสดีจ้าเพื่อนๆที่รักทุกคนนะคะ แล้วก็แฟนคลับด้วยนะคะแหมก็พักไปแค่ สองสาม วันนะคะ พักไปแค่ สองสาม วันเองจากที่ได้ทำคลิปบรรลือโลกไปถึงสองคลิปด้วยกันนะคะ ก็เเสียงตอบรับก็โอเคนะคะ ก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยชอบ แล้วก็จะมี สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่เข้ามาดิ้นพลาดพลาดพลาดในเฟซบุ๊กของเดียนนะคะ ซึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตอนแรกเนี่ยเดียนก็คิดว่าเออมันน่าจะเป็นแบบเออพวกพวกพวกเออกะหรี่ควายแดงเหมือนกันน่ะนะที่ต้องเข้ามาดิ้นแน่นอนอะไรเงี้ยเฮ้ยแต่ผิดคาดนะคะ ผิดคาดนะคะว่า สรุปแล้วเนี่ยเอ่อกะหรี่ควายแดงไม่ได้เข้ามานะคะ ไม่ได้เข้ามาสักเท่าไหร่มีแค่เปอร์เซ็นต์น้อยมากบางที หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่อีพวกที่เข้ามาดิ้นกันพล่านเลยเนี่ยเป็นใครรู้ไหมคะ ก็คือเอ่อพวกพวกโลกสวยควยถอกนะคะ แล้วก็พวกผู้ดีหีคันทั้งหลายนะคะ ที่เข้ามาแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาแล้วโอ๊ยทำไมพูดจาแบบนี้มันรับไม่ได้เลยนะคะทำไมพูดจาหยาบอะไรเนี้ยแล้วทำไมไม่ไปเอ่อเอ่อโทรด่ากันเองทำไมต้องมาทำคลิปออกสื่อด่าอะไรทำนองนี้นะคะ โอ้โหวิพากษ์วิจารณ์กันนะคะ วิพากษ์วิจารณ์ไม่พอเข้ามาด่ากูถึงในเฟซกูนะคะอ่ะทีนี้ อ่ะแต่ไม่โทษก็แล้วกันนะไม่โทษว่าเป็นความผิดของของใครว่าใครจะจะจะเสือกเรื่องชาวบ้านหรือว่าเสือกเรื่องของกูหรืออะไรอย่างนี้นะคะเอาโทษตัวเองก็แล้วกันว่าไม่บอกก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ทีนี้เนี่ยคลิปนี้จะบอกนะคะจะบอกแล้วนะโอเคตั้งใจฟังนะคะพวกเอ่อโลกสวยควยถอกนะคะพวกผู้ดีหีคันทั้งหลายนะคะอ่าคลิปนี้เดียนจะออกมาด่าอีดอกทองกะหรี่หีคันวันเพ็ญนะคะจะเอาความโง่ความสถุนความถ่อยความเหี้ยของมันเนี่ยนะคะมาบอกเล่าสู่กันฟังคลิปนี้เอ่อเป็นคลิปที่เดียนฝากให้อีเพนคนเดียวนะคะฝากให้อีเพนกะหรี่หีคันกะหรี่ไขหีสิงคโปร์คนเดียวเท่านั้นคนอื่นไม่เกี่ยวนะคะถ้าใครอยากจะฟังฟังค่ะนะคะอ่าส่วนมากคนที่เข้ามาฟังก็คือคนที่รู้จักอีเพนดีถ้าไม่รู้จักอีเพนก็คือรู้จักเดียนดีนะคะก็จะมีอยู่สองกลุ่มที่เข้ามาฟังทีนี้คนที่จะเข้ามาฟังที่ไม่ระบุในกลุ่มสองกลุ่มแรกเนี่ย ก็จะเป็นพวกเสือกโลกสวยควยถอกอย่างที่พูดไปนะคะจะบอกอย่างนี้ค่ะคลิปนี้สถุนนะคะคลิปนี้สถุนเพราะคำที่เอามาใช้ด่าเนี่ยคำก็คือตรงหว่างขาทั้งนั้นเลยนะคะก็คือเดียนเดียนได้เอ่อได้พิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้วนะคะแล้วก็ผ่านคณะกรรมการเอ่อเรียบร้อยแล้วว่าเอ่อกับประเภทคนแบบอีกะหรี่วันเพ็ญหีคันเนี่ยนะคะพูดจาดีด้วยไม่ได้ภาษาผู้ดีภาษาดอกไม้เนี่ยไม่ได้ผลนะคะ วิธีการก็คือแบบว่าเดียนถือหลักที่ว่า หน้ายังไงจัดไปแบบนั้นนะคะก็คือแบบถ้าหน้าอุบาทเหี้ยมากเนี่ยนะคะก็คือคำสถุนก็ต้องเยอะหน่อยนะคะก็คืออยากจะบอกบอกตรงๆตรงนี้เลยก็ได้นะคะคือเดียนสถุนค่ะนะคะจบไหมคะจบนะคะคือกูสถุนค่ะนะคะกูด่าเหี้ยมากเลยกูด่าเหี้ยเหี้ยนะคะนะคำที่กูด่าเนี่ยลูหีหนอแตดควยถอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเตือนตรงนี้เลยค่ะนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปิดไปเลยลูกห้ามดูนะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะอ่าถ้ามีลูกมีเต้าอยู่อย่างเงี้ยเปิดมาเจอรีบปิดไปเลยค่ะไม่ได้นะคะเดี๋ยวฝันร้ายนะลูกนะอ่าส่วนคนท้องนะคะเอ่อ ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์อยู่เนี่ยแนะนำว่าให้ปิดอย่าดูเหมือนกันนะคะเพราะอาจจะแบบว่ามีอาการเอ่อการหาการการการเต้นของหัวใจผิดปกติและอาจจะเกิดแบบว่าคลอดลูกก่อนกำหนดได้นะคะส่วนคนแก่นะคะคนแก่มากๆเนี่ยยายาลมยาดมยาหมองหยิบมาไว้ข้างๆตัวเลยค่ะอนุญาตให้ดูได้นะคะยกเว้นคนที่เป็นโรคหัวใจหรือเป็นเขาเรียกว่าแบบช็อกง่ายอะไรอย่างเงี้ยผ่านไปเลยค่ะนะคะส่วนพวกโลกสวยควยถอกพวกจอมเสือกทั้งหลายที่ไม่รู้จักกูนะคะแล้วก็ไม่รู้จักทั้งกูทั้งอีเพนเนี่ยนะคะว่าคือใครอีสองตัวนี้คือใครทำไมมันแบบว่าต้องออกมาต้องออกมาด่ากันอะไรเงี้ยผ่านสื่อนะคะอ่าเพราะฉะนั้นโลกสวยควยถอกไปเลยค่ะฟิวไปเลยนะคะจัดเดี๋ยวนี้เลยค่ะนับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามไปนะคะไปเลยนะคะอ่าทีนี้เนี่ย นี่คือเตือนแล้วนะคะเตือนแล้วว่าคลิปนี้สถุนคำหยาบคายนะคะคำคำอุบาทชาติชั่วจะเอามาใช้กับอีเฮียเพนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้ไม่ต้อนรับคนโลกสวยนะคะแล้วก็ไม่ต้อนรับคนที่ไม่รู้จักเดียนแล้วก็ไม่ต้อนรับคนที่ไม่รู้จักอีเพนด้วยไปไปดูคลิปอื่นค่ะนะคะไปดูคลิปอื่นสร้างสรรค์ใครบอกไร้สาระไปดูคลิปที่มีสาระไปดูข่าวนะคะอ่ะเอาละค่ะทีนี้ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวบอกไว้ก่อนถ้าเกิดได้ยังมีหลงเหลือมาอีกนะคะมีโลกสวยควยถอกเข้าถึงเข้ามาถึงในเฟซกูแล้วมาเที่ยวด่ากูอย่างนู้นอย่างนี้นะคะกูด่าแม่นะคะกูจะด่าแม่มึงเลยนะคะแล้วกูจะด่าแม่มึงออกสื่ออย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นอย่ามาเสือกเรื่องของกูนะคะกูด่าอีอีดอกทองเพนนะคะกูไม่ได้ยกโคตรพ่อโคตรแม่มึงมาด่าเพราะฉะนั้นไอ้นี่เป็นเรื่องของผู้หญิงสองคนทะเลาะกันนะจ๊ะ นะคะอย่าอย่าเสือกถอกควยเข้ามายุ่งวุ่นวายนะคะเออไปหาอะไรทำกันละกันนะอ้าวหนึ่งสองสามพวกโลกสวยควยถอกหายไปซะจบอ่ะ ทีนี้เราก็จะเหลือแต่พวกเราแล้วนะคะแฟนคลับของเจ้นะคะเจ้ปุ๋ยนะคะอืม แล้วก็แฟนคลับของอีเอ่อดอกทองกะหรี่หีคันอีจะเออีวันเพ็ญนะคะกะหรี่สิงคโปร์กะหรี่หีครึ่งราคาดูใบคางคกทะเลทรายนะคะทำไมจะต้องออกมาแบบว่าขำกลิ้งค่ะพี่น้องคะขำนะคะตอนแรกกะว่าจะจะหยุดพักเอ่อเรื่องคลิปสักสองสามวันเพราะว่าสองคลิปแรกเนี่ยกำลังแบบโอ้โหยังแชร์กันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะแชร์กันปุ๊บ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 นะจ๊ะอ่ะ อ่ะทีนี้ที่ขำเพราะอะไรอะคะเดี๋ยวจะให้ดูนิดนึงนะคะแบบขำมากเลยอะอืมอ่ะดูซะ
สวัสดีนะคะว่าด้วยเรื่องลิปสติกนะคะก็อย่างที่เห็นเห็นกันนะคะว่าดิฉันใช้โทนสีเดียวก็คือสีนูดนะคะอันนี้ก็ยี่ห้อ Christian Dior คือมึงพูดกันมากไไอ้เรื่องไอ้เรื่องลิปสีแดงนะมึงเลยต้องเจอกูตอบแบบนี้นะนี่ดูนะวันนี้ไปกับองค์ชายเห็นไหมใส่เสื้อเหมือนกันทีมเดียวกันนะให้รู้นี่ลิปสติกกูใช้กับสีนี้คือสีนูดนะแล้วกูใช้สารพัดยี่ห้อแต่ขอโทษนะคะกูใช้มีระดับทั้งนั้นแหละนะแล้วสีเดียวกันหมดไม่เห็นเหรอเนี่ย ให้ดู สีนูด นะ ให้รู้ไว้บ้างเข้าใจ
โอเคค่ะ Christian Dior ใช่ไหมคะ หน้าตาแบบนี้ใช่ไหมคะ Christian Dior ดูนะคะ บอกคำเดียวเลยนะคะคริสตี Christian Dior บ้านพ่อมึงนะคะ อีดอกเพนโอ้โห อีสัตว์อีกะหรี่ไม่เคยมีอีกะหรี่เพิ่งเคยพบของดีนะคะ เออ นี่นะคะ Christian Dior โอ้โห อีเหี้ยนะคะ เออ อีสัตว์ Christian Dior บ้านพ่อบ้านแม่บ้านโคตรมึงสิอีดอกทอง มีปัญญาซื้อของดีใช้นะคะ แต่ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไร กูถามหน่อยเถอะ ที่มึงไม่รู้นี่มึงไปจับฉลากมา มึงมึงเขาเขาแถมติดอะไรมาหรือเปล่า มึงถึงไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยว่าว่าลิปสติกเนี่ยที่พยายามเอามาโม้จ้างลิปลิปสติก อันละไม่กี่บาทเนี่ยนะคะ เอามาโม้โอ้โหโมโออีสัตว์เอ้ยแล้วไปกับองค์ชายค่ะ อีเหี้ยอาจจะขอบอกอย่างหนึ่งนะคะอีเหี้ยอีดอกทองอีจันไรเนี่ยอีอีดอกทองนี่มันอยู่ในคณะล้มเจ้านะคะ อีตัวนี้เป็นคนที่ชอบออกมาด่าในหลวงนะคะ พยายามเอ่อจะล้มล้างศักดินาจะล้มเจ้าไม่ชอบระบบเจ้านะคะ แต่เรียกตัวเองว่าเจ้าผ้าเจ้าป้านะคะ เจ้าผ้าเอ่อเอ่อเจ้าผ้าจันไรเอ่อเจ้าป้าจันไรหีคันจันไรอ่ะนะคะ อืมเจ้าป้าค่ะ แล้วเรียกผัวว่าองค์ชายโหอีสัตว์นะคะ จริงๆไม่มีอะไรละค่ะ ที่อยากจะล้มเขาเพราะอิจฉาเขานะคะ อยากจะขึ้นเป็นเจ้าแทน อยากจะขึ้นเป็นเจ้าแทนก็เลยเรียกตัวเองว่าเจ้าผ้าเจ้าป้านะคะ แล้วก็เรียกเอ่อผัวหน้าเหียกเหียกหน้าเหี้ยเหี้ยดูพุงสิคะเห็นพุงป่ะเมื่อกี้นะโหพุงขนาดนี้นะคะพุงขนาดนี้โอ้โหเรียกองค์ชายองค์ชายโอ้โหเจ้าชายกบไปสัตว์โอ้โหเจ้าชายควายเจ้าชายหมูป่ะอีดอกทองโอ้โหอย่างกับเปรตหน้าอย่างกับเหี้ยผัวมือโอ้หัวล้านนะคะพุงแถวนี้โอ้โหนี่ถามหน่อยดิพุงขนาดนั้นเนี่ยควยยังเห็นหรือเปล่า ยังเห็นควยไหมเนี่ยก้มลงไปเนี่ยเห็นหรือเปล่าควยน่ะโอ้โหสมกันดีนะคะไอตัวหนึ่งก็ควยหดอีกตัวหนึ่งก็หีขึ้นสนิมอืม พอกันนะคะอ่ะทีนี้กูจะบอกมึงให้ตาสว่างนะอีดอกทองจันไรหีคันจันไรนะจ๊ะอีกะหรี่ไม่เคยมีอีกะหรี่ไม่เคยใช้ของดีๆอีดอกทองปัจจุบันนี้นะมึงก็ยังใช้แต่ของก๊อปอีสัตว์และยังยังจะมาเสือกโอ้โหเสือกอวดค่ะเดี๋ยวกูจะสาธยายให้ฟังว่ามีอะไรก๊อปมั่งนะอีดอกทองช้างเย็ดนะคะอ่ะอย่างแรกเลยนะคะ Christian Dior บ้านพ่ออีเพนนะคะอ้าวดูค่ะเขาอ่านว่าอะไรคะพี่น้องคะไม่ต้องให้อ่านใช่ไหมอ่านออกกันใช่ไหมคะภาษาอังกฤษนะคะ แอ รุ่นนี้กูก็เคยใช้ค่ะ ตอนอยู่เมืองไทยนะกูก็ใช้นะคะอ่ะของคลินิกค่ะ พี่น้องคะอ่านว่าคลินิกนะคะ ราคาเท่าไหร่ดูเลยค่ะ สิบ ยูโร สิบ ยูโรคูณเข้าไปค่ะ สามเจ็ดสามแปด ตอนนี้ก็แท่งละประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยแปดสิบ กูถามหน่อยนะคะ กูถามหน่อยสิว่า เอ่อ ไม่มีใครมีปัญญาซื้อแล้วใช่ไหมคะ ฮะไอ้คริสเตียน Christian Dior บ้านพ่ออีเพนเนี่ยเนือนจำไว้นะคะ Christian Dior หน้าตาแบบนี้นะคะ อย่างว่าละค่ะกะหรี่ปสี่กะหรี่หีคันนะคะ ที่พูดภาษาอังกฤษได้เฉพาะแต่ว่า you fuck me ฮะ you fuck me หนึ่งร้อยดอลลาร์ you want go go fuck with me หนึ่งร้อยดอลลาร์ได้แค่นี้ค่ะ พูดอยู่ประโยคเดียวนะคะอ่าชวนมา fuck เฉยๆ แล้วก็หนึ่งร้อยดอลลาร์แค่นั้นเองเนี่ยอย่างอื่นพูดไม่เป็นค่ะนะคะ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกค่ะนะคะ เออ ดูนะคะ คลินิก สิบ ยูโรเท่านั้นเอง อีดอกทองแค่นจะมาอวดนะคะ แถมยังอวดโชว์โง่ โชว์โง่เป็น Christian Dior โอ้โห อีควาย มึงสมกับเป็นกะหรี่ปอสีหีคันจริง ๆ อีดอกทองเพนโอ้โห อีสัตว์ อ่ะตาแจ้งอย่างอีดอกทองเพนตาแจ้งแล้วนะคะ เออ อันนี้วันนี้กูทำบุญทำทานให้มึงในความโง่ บรมโง่นะคะ ดูปากนาตาชาอีกครั้งนะคะ อีโง่นะคะ โอเค ชัดไหมคะโอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อคลิปหน้าดีกว่าแหมเอาอีกแล้วหีคันกระพืออีกแล้วนะคะ อืม แค่นี้ละค่ะ Christian Dior บ้านพ่ออีดอกทองกะหรี่เพนค่ะพี่น้องค่ะ